ซึ่งตอนนี้รัสเซียเอาคืนทุกเม็ด เกมตอนนี้สุดท้ายผมยืนยันนะว่าจะจบที่การเจรจานะครับเพราะทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่ารัสเซียคงใช้เพียงยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามแค่นั้นอย่างไรก็ตามทั้งสหรัฐทั้งยูเครนจะไม่หายไปจากแผนที่โลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้คงร้อนๆเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับ สงครามในยูเครนยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับตามองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์สหรัฐอเมริกาเชื่อสีจิ้นผิงนะครับหวั่นไหวถือหางปูตินในศึกยูเครนในขณะที่ออสซี่เห็นต่างระบุจีนรัสเซียนะครับผนึกแน่นท้าทายสหรัฐอเมริกา นะครับไปกันคนละทิศละทางผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ เชื่อสีจิ้นผิงหวั่นไหวกับปัญหาต่างๆที่รัสเซียเผชิญในการรุกรานยูเครน ตลอดจนเรื่องสงครามครั้งนี้ทำให้อเมริกันและยุโรปยิ่งแนบแน่นนะครับแต่ทางบิ๊ก ข่าวกรองของออสเตรเลียกลับมองว่าขณะนี้ได้เกิด การบรรจบทางยุทธศาสตร์ครั้งใหม่ระหว่างปักกิ่งกับมอสโกนะครับและดูเหมือนประมุขจีน นะครับกำลังวางแผนครอบงำภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อใช้เป็นฐานชิงตำแหน่งมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกจากสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ราคาน้ำมันโลกปรากฏว่าร่วงลงมา สิบหก ดอลลาร์สหรัฐหลังจากกลุ่มโอเปกแย้ม มีจะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำนั้นปรากฏว่าดิ่ง ห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังยูเครนแบะท่าอ่อนข้อให้กับรัสเซีย ราคาน้ำมันโลกนะครับร่วงลงมา หนักสุดตั้งแต่วันแรกๆนะครับโรคระบาดใหญ่เมื่อเกือบสองปีก่อนหลังจาก ยู เอ อี เผยสมาชิกโอเปก จะสนับสนุนเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อบรรเทาความระส่ำระสายสืบเนื่องมาจากความวุ่นวายจากอุปทานอันมีต้นต่อมาจากการคว่ำบาตร กำหนดเล่นงานรัสเซียขณะที่วอลล์สตรีทฟื้นและทองคำปรับลดลงจากแนวโน้มในทางบวกของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการประณามรัสเซีย ทิ้งบอมโรงพยาบาลผดุงครรภ์ใน ยูเครนมอสโกโต้ไม่ได้เล็งเป้าหมายถล่มพลเรือน สหรัฐอเมริกานะครับได้ประณามการทิ้งระเบิดถล่มโรงเรียน เด็กโรงพยาบาลเด็กและก็ สถานที่ผดุงครรภ์แห่งหนึ่งในยูเครนซึ่งเจ้าที่ยอมรับว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของรัสเซียนะครับฝังร่างคนไข้อยู่ใต้ซากปรักหักพังแม้มีข้อยุติหยุดยิงที่เปิดทางให้ประชาชนหลบหนีออกจากเมืองมาริอูโพลนะครับ ที่ถูกทำการปิดล้อมไปแล้วก็ตาม ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับชิงปฏิเสธมอบเครื่องบินรบโปแลนด์ให้กับยูเครนอ้างเสี่ยงสูงการเผชิญหน้ากับรัสเซีย สหรัฐอเมริกานะครับปิดประตูสำหรับการส่งมอบเครื่องบินประจันบานแก่ยูเครนอ้างประชาคมข่าวกรองประเมินแล้วว่า จะเป็นความเคลื่อนไหวที่เสี่ยงสูงนะครับเพิ่มโอกาสที่รัสเซียจะเผชิญหน้ากับพันธมิตรของนาโต้นั้นมากขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการชี้อาจจะใช้ ระเบิดไม่นำวิถี ทำการยิงเข้า เป้าหมายก่อความเสี่ยงของพลเรือนของยูเครนนะครับเจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของกระทรวงกลาโหมนะครับระบุว่าอเมริกาพบสิ่งที่บ่งชี้ว่า ทหารรัสเซียกำลังรุกรานยูเครนอยู่ในเวลานี้กำลังใช้อาวุธที่เรียกว่าระเบิดไม่นำวิถีซึ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับความผิดพลาดตามเป้าหมายและทำพลเรือนตกอยู่ในความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ไทเป ยกตัวอย่างยูเครนเตือนสงครามไต้หวัน นะครับจีนจะเป็น มีชัยชนะที่น่าเวทนานะครับ รัฐมนตรีกลาโหมของไต้หวันได้มีการเตือนนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าไม่สำคัญว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะสงครามในอนาคตระหว่างไต้หวันกับจีนมันจะเป็นชัยชนะที่น่าเวทนา ในขณะที่ภูเขาไฟ เมราปีในอินโดนีเซียปะทุ ต้องอพยพชาวบ้านนะครับกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ภูเขาไฟเมราปีนะครับบนเกาะชวาของอินโดนีเซียเกิดการปะทุนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ มีธารลาวาไหลตามลาดเขาและเจ้าที่ต้องสั่งอพยพประชาชนราว สองร้อยห้าสิบ คนออกจากพื้นที่เสี่ยง สหรัฐอเมริกาก็มีการวอนบริษัทน้ำมันเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ เริ่มเดือดร้อนจากราคาน้ำมันเบนซินพุ่งหลังคว่ำบาตรรัสเซีย <coughs> ราคาน้ำมันพุ่งทะยานและประชาชนชาวอเมริกันต้องจ่ายมากขึ้น สำหรับการซื้อน้ำมันเบนซินนะครับ เจนนิเฟอร์แกรมโฮมนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา เรียกร้องให้บริษัทน้ำมันทั้งหลาย เพิ่มกำลังการผลิตนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากราคาหน้าปั๊มที่พุ่งสูงขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกา ไปทำการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับในขณะที่ยุนซุนยอนนะครับผู้สมัครฝ่ายค้านนะครับคว้าชัยชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนใหม่ ซุนซุกยอนนะครับผู้สมัคร พรรคฝ่ายค้านฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับคว้าชัยชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ด้วยคะแนนเฉียดฉิวไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นแท่นว่าที่ผู้นำประเทศคนใหม่ในปรากฏการณ์ที่ถูกเรียกว่าเป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองสำหรับเกาหลีใต้ท่ามกลางกระแสความไม่พอใจนโยบายเศรษฐกิจ และข่าวคราวอื้อฉาวต่างๆของรัฐบาลชุดปัจจุบันในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการออกมาโต้ข้อกล่าวหารัสเซียยืนยันไม่มีห้องแลบ อาวุธเชื้อโรคในยูเครน สหรัฐอเมริกาปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับของรัสเซียที่อ้างว่าวอชิงตันมีห้องปฏิบัติการชีวภาพอยู่ในยูเครน ระบุเป็นเรื่องน่าขำ พร้อมชี้ว่าเป็นฝ่ายมอสโกต่างหากที่อาจจะนำอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพมาใช้ในสงครามยูเครน <coughs> ในขณะที่เจ้าสาวลมจับ เลิกแต่งงานรับไม่ได้เจ้าบ่าวหัวล้าน เจ้าสาวอินเดียตัดสินใจ walk out นะครับออกจากพิธีแต่งงานดื้อๆหลังมารู้ในนาทีสุดท้ายว่าเจ้าบ่าวที่พ่อแม่อุตส่าห์ สรรหามาเป็นคนหัวล้านนะครับพิธีคลุมถุงชนรูปแบบการแต่งงานที่ยังพบได้ทั่วไปในอินเดียและแม้ว่าโดยปกติแล้วทั้งสองครอบครัวจะต้องมีการเจรจาตกลงกันเงื่อนไขต่างๆกันจนเรียบร้อยทว่าพิธีแต่งงานไม่ราบรื่นเสมอไปบางครั้งเจ้าสาวแอบหนีตามชายที่มีคนรักนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่ปัญหาส่วนใหญ่มักเกิดจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้รู้จักตัวตนของกันและกันดีพอ หนังสือพิมพ์ Times of India รายงานเหตุวิวาทขออภัยเหตุวิวานะครับล่มที่เกิดขึ้นที่เอตตาวานะครับรัฐอุตตรประเทศ ฝ่ายเจ้าสาวยืนกรานไม่ยอมแต่งการกับเจ้าบ่าวที่เธอเพิ่ง เห็นมาเป็นครั้งแรกเพราะว่าศีรษะล้านนะครับหลังพิธี แลกพวงมาลัยกันแล้วเจ้าสาวบังเอิญสังเกตเห็นว่าเจ้าชายต้องขยับหมวกอยู่บ่อยๆจึงหันไปถามญาติว่าเป็นเพราะอะไร ญาติคนนั้นก็ตอบว่าคงเป็นเพราะเขาหัวล้านและสวมวิกอยู่ ส่วนเจ้าสาวก็ช็อกได้ยินคำพูดนี้และหันไปถามฝ่ายชายว่าหัวคุณล้านจริงหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่าจริงเธอก็เป็นลมล้มฟุบไปเลยทีเดียวฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในอินเดียบ่อยครั้ง ในเชิงปรากฏการณ์นะครับสถานการณ์ขณะนี้ ยังจะมีการประชุมนะครับที่เรียกว่าสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะล็อบบี้ ประเทศ ฝั่งเอเชียนะครับเพื่อทำการคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับ กัมพูชาซึ่งจะเป็นคนประสานงานก็ปฏิเสธว่าจะให้มีการประชุมทันทีโดยให้เลื่อนออกไป นะครับบอกให้ ประธานาธิบดีโจไบเดน รอไปก่อนนะครับสถานการณ์ขณะนี้นะครับ ในขณะที่รัสเซียโดนคว่ำบาตรจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาพยายามเอาประเทศต่างๆร่วมทางการคว่ำบาตร รัสเซียก็คว่ำบาตรคืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันทำให้ราคาโลกนั้นพุ่งสูงขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์สาเหตุหลักๆที่ทำให้ทองนั้นพุ่งสูงขึ้นทุกครั้งก่อนจะเกิดสงคราม ราคาทองจะร่วงลงอย่างหนัก นะครับเมื่อเข้าสู่สภาวะสงคราม ราคาทองจะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้นะครับราคาทองเริ่มแผ่วลง นะครับสาเหตุหลักๆการตุนทองนั้นมีน้อยลง นะครับส่วนเรื่องราคาน้ำมัน นะครับที่กำลังพุ่งสูงขึ้นในขณะนี้ นะครับและมีแนวโน้มจะต่ำลงหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับพยายามที่จะเจรจากับ ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็พยายามเจรจากับ ทาง ซาอุดิอาระเบียนะครับที่ผ่านมาได้โทรศัพท์ไปหาทั้งสองประเทศแต่ปรากฏว่าทั้งสองประเทศผู้นำปฏิเสธที่จะรับโทรศัพท์ของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับโดยตะวันออกกลางยังคงยืนข้างรัสเซียนะครับทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นใครได้ประโยชน์จากเกมนี้นะไม่ต้องบอกก็รู้ประเทศมหาอำนาจได้ประโยชน์ทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องการขายอาวุธตะวันออกกลางได้ประโยชน์เรื่องของการขึ้นราคาน้ำมันจำนวนน้อยจำนวนราคาน้ำมันน้อยนะครับ แต่ราคาแพงขึ้นทำให้มูลค่าของเขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นสถานการณ์ความเดือดร้อนตอนนี้ก็ยังคงเห็นนะครับว่าในยุโรปนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นตอนนี้ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันนะฮะซึ่งรัสเซียบอกว่ามีโอกาสจะทะลุสามร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับนั่นหมายความว่าบ้านเราก็ประมาณละลิตรละร้อยนะครับโดยประมาณตอนนี้ก็สองลิตรร้อย นะฮะ สองลิตรร้อยต่อโอกาสที่จะถึงลิตรละหนึ่งร้อยบาทนั้นมีความเป็นไปได้ถ้าสหรัฐอเมริกายังคงหว่านล้อมให้เกิดการคว่ำบาตรนะครับรัสเซียต่อไปซึ่งตอนนี้รัสเซียเอาคืนทุกเม็ด เกมตอนนี้สุดท้ายผมยืนยันนะว่าจะจบที่การเจรจานะครับเพราะทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่ารัสเซียคงใช้เพียงยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามแค่นั้นอย่างไรก็ตามทั้งสหรัฐทั้งยูเครนจะไม่หายไปจากแผนที่โลกแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน